ซีอาน เมืองหลวงเก่าของจีนในมณฑลส่านซี เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเพลิดเพลินกับกิจกรรมท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่หลากหลาย ซีอานเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,100 ปี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ตอนนี้ทางการซีอานกำลังส่งเสริมการท่องเที่ยวยามค่ำคืน โดยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากสถาปัตยกรรมโบราณ ปรับปรุงสถานบันเทิง และสำรวจรูปแบบธุรกิจการท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่มากขึ้น ที่โรงละครขนาดเล็กใกล้กับหอระฆัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เมือง มีการแสดงทอล์กโชว์ตลกที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมหลายร้อยคน ศิลปะการแสดงนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่คนรุ่นใหม่ ที่ทำให้พวกเขาได้ผ่อนคลายจากกิจวัตรประจำวัน
夜经济应该是多元的，
นักแสดงตลกคนนี้บอกว่า เศรษฐกิจกลางคืนควรมีความหลากหลายไม่จำเจ
不应该是那么单一。有时候一天可能要演
บางครั้งจึงมีการแสดง
2到3 场。
2-3 รายการต่อวัน ขณะที่ผู้จัดการโรงละครบอกว่าตอนนี้มีผู้ร่วมชมการแสดงเพิ่มขึ้น
最近天气越来越热了，生活度也会慢慢变高。每场戏在基本上能有将近200 个人，
การแสดงแต่ละครั้งมีผู้เข้าชมกว่า
票价也近100元。
200 คน โดยบัตรเข้าชมมีราคาประมาณ100 หยวนหรือ 500 บาทต่อคน ถนนเต๋อฝูสายเก่าแก่ในเขตเป่ยหลิน เป็นที่รวมร้านค้าสถานบันเทิง ตั้งเรียงรายตลอดทางยาวกว่า 200 เมตร มีทั้งร้านอาหารเพื่อสุขภาพ และร้านเสื้อผ้าย้อนยุค
店的装潢都很好吧，所以就是你光在店门口就很吸引现在的年轻人去拍照。
นักท่องเที่ยวบอกว่าทุกร้านตกแต่งอย่างดีดึงดูดให้วัยรุ่นไปถ่ายรูป อีกคนบอกว่าเมื่อเดินไปตามถนนสายนี้
这条街上走着，业态和古代结合的这种感。
每一家都有他们的特色。
จะเห็นการผสมผสานระหว่างความเก่าแก่และความทันสมัยที่น่าประทับใจ
现在又重新把德巷的夜经济，然后就
หัวหน้าพรรคชุมชนเต๋อฝูกล่าวว่าเจ้าของธุรกิจรุ่นเก่าได้ติดตามเทรนด์ล่าสุด
他们的想法都比较紧跟潮流，然后也。
และปรับโฉมร้านให้มีจุดขาย ตอนนี้ทุกร้านมีจุดเด่น เศรษฐกิจกลางคืนช่วยให้ถนนเต๋อฝูมีชีวิตชีวามากขึ้น